ปรนิมิตวสวัสตีภูมิสวรรค์ชั้นที่หกเป็นที่อยู่ของเทพพเจ้าพวกหนึ่งซึ่งสวยกรรมคุณอารมณ์ที่เทวดาอื่นรู้ความต้องการของตนแล้วเนรมิตให้ต้องการอะไรผู้อื่นเอามาให้ไม่ต้องสั่งเพราะมีบุญมาก เป็นสวงสวรรค์ที่อยู่อันแสนประเสริฐประกอบด้วยสุขสมบัติยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นฟ้าทั้งหมดเป็นเทพนครที่กว้างใหญ่ไพศาลอยู่เหนือชั้นนิม,มาน,นรดีไปไกลแสนไกลการเป็นอยู่ของเหล่าวปวงเทพทั้งหลายผู้ที่มาอุบัติเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ก็ยังแบ่งออกเป็นสองฝ่ายคือหนึ่งฝ่ายเทพพย,ายดามีท้าปารนิมิตเทวราช เป็นพญาเจ้าฟ้าปกครองเหล่าเทพพย,ายดาทั้งหลายให้ได้รับความสุขสำราญชื่นบานบันเทิงตลอดอายุของเทพ 2. ฝ่ายมารมีท่านท้าปารนิมิตวัสวัตเตมาราทิราชมีเขตแดนกั้นระหว่างเทพพย,ายดาและมารแต่ละแดนต่างปกครองกันเองอย่างมีความสุขพวกมารอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นนี้เอง คือเทวปุตตมานมานเหล่านี้มีจำนวนทั้งหมดถึงห้าประเภทด้วยกันคือหนึ่งกิเลสมานมานคือกิเลสสองขันธมานมานคือขันธ์ห้าสามอภิสังขารมานมานคือบุญบาปสเทวปุตตมานมานคือเทวบุตรห้ามัดจุมานมานคือความตาย ปรนิมิตวสวัตติมาราธิราชพญาสวัตติมาราธิราชเป็นประธานในภาคหมู่มารเป็นพระโพธิสัตว์ได้ทรงก่อสร้างบารมีเรียกว่าปารมัตถบารมีควรที่จะยังพุทธสมบัติให้สำเร็จก็คือพระบารมีที่สร้างมาแต่ครั้งอดีตการสมัยที่พระพุทธกัปธสปะทศพลมารบรมกุตมาจารย์ พยามาราธิราชผู้นี้เกิดเป็นมนุษย์มีนามว่าโพธิอมมาตอัครเสนาบดีของพระเจ้ากิงกิสมหาราชกาลวันหนึ่งพระเจ้ากิงกิสมหาราชผู้มีพระทัยเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนาทรงทราบว่าสมเด็จพระกสปะสพัญยูเจ้าทรงเข้านิโรธสมาบัติสวยมิมุติสุขอยู่ คำรบเจ็ดวันณภายใต้ต้นทรายใหญ่ใกล้จะออกจากนิโรธอยู่แล้วทรงให้ประกาศแก่ชาวเมืองทั้งปวงว่าถ้าบุคคลใดลอบไปถวายทานแก่สมเด็จพระพุทธเจ้าก่อนเราซ้ายเราจะสั่งให้ลงอาญาแก่ผู้นั้นท่านโพธิอมารตยังมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะถวายทานแด,ด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค มิได้อะไรในชีวิตพอรุ่งเช้าก็ถือเครื่องทยทานของตนกับภรรยารวมเป็นสองห่อตรงไปยังวิหารซึ่งเป็นการฝ่าฝืนพระราชกิจสริกาที่ทรงห้ามไว้พวกทหารจึงจับท่านเสนาบดีมัดมือไพล่หลังนำไปถวายพระราชาเพื่อให้ทรงพิจารณาโทษพระราชาทรงพิโรธเป็นอันมาก รับสั่งให้นำตัวไปตัดศีรษะประหารชีวิตเสทันทีสมเด็จพระสัพพัญญูกสปะพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณาแก่โพธิเสนาบดีจึงเนรมิตพระพุทธนิมิตให้สถิตอยู่แทนพระองค์ในพระวิหารส่วนพระองค์เสด็จปาฏิหารไปประดิษฐานณสถานที่เขาประหารท่านเสนาบดี ซึ่งไม่มีผู้ใดเห็นพระองค์เลยจะเห็นได้แต่เฉพาะท่านเสนาบดีผู้เดียวเท่านั้นแล้วมีพระพุทธดีกาว่าเดกระโพธิเสนาบดีท่านจงมีศรัทธาอย่าได้อะไรในชีวิตอันเครื่องทยทานของท่านมีประการใดท่านจงกระทำจิตให้เลื่อมใสแน่วแน่มั่นคงในอนาคตเถิด พอที่เสนาบดีได้สดับพระพุทธดิกาแล้วก็บังเกิดความเลื่อมใสสุดหัวใจจึงนำหอพัตหารทั้งของตนและของภรรยาอัญชลีน้อมกล้าวถวายแด่องค์พระกสปะสัพพัญูเจ้าโดยความคารวะเคารพรักสักการบูชาเทิดทูนเลื่อมใสศรัทธาอย่างสุดซึ้งแล้วจึงตั้งปณิธานว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นที่พึ่งแกะสะ่สรพสัตทั้งปวงชีวิตของข้าพระบาทก็ได้สละแล้วในครั้งนี้ด้วยเดชผลทานนี้จงเป็นปัใจจัยให้ข้าพระบาทได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกับพระองค์ในอนาคตการโน้นเถิดสมเด็จพระกัสปาพุทธเจ้าทรงมีพระมหากรุณายกพระหัตถ์ขึ้นรูปศรีรษะท่านเสนาบดี แล้วทรงพยากรณ์ว่าท่านปรารถนาสิ่งใดความปรารถนาของท่านจงพลันสำเร็จเถิดดูกระโพธิเสนาบดีท่านจงตั้งมั่นไว้ในใจด้วยดีเถิดในอนาคตเบื้องหน้าโน้นท่านจจกได้อุบัติเกิดเป็นพระพุทธเจ้าพระประมาพิเศษสัมโพธิยานผู้ทรงยินดีประทานความสุขอันยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่ง การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏดสงสารนานนักหนามาในชาตินี้บังเกิดเป็นเจ้าแห่งหมู่มาในชั้นปรนิมิตวัสวัตตีด้วยอำนาจบุญนำกรรมแต่งเพราะยังตกอยู่ในห่วงแห่งกิเลสตัณหาเหตุยังมีจิตเป็นปุถุชนซึ่งมีความเห็นวิปริตมีจิตคิดแข่งดี ใครจะทดลองบารมีพระบรมศาสดาสมณโคดมของเราเฝ้าตามประจันด้วยประการต่างๆแต่มิได้ล่วงเกินทำบาปหนักประการใดสุดท้ายภายหลังเกิดความสำนึกผิดมีความเศร้าเสียใจอย่างหนักถึงกับออกปากเอ่ยความปรารถนาพุทธภูมิซ้ำอีกครั้งดังปรากฏต่อมาว่า เมื่อพระพุทธศาสนาลุกการล่วงได้200ปีเศษพระเจ้าธรรมาโสกราชบรมกษัตริย์ในชมพูทวีปผู้ทรงทศพิษร,ราชธรรมทรงมีพระราชศรัทธาอย่างแรงกล้าอุตสาหะสร้างพระสถูปเจดีย์แปดหมื่นสี่พันพระองค์ทรงปรารถนากระทำการฉลองเป็นการใหญ่โตมโหราณ สิ้นการที่ทรงประมาณไว้เจ็ปีเจเดือนเจ็ดวันจึงอรัธนาพระพิสุสง์ทั้งหลายให้ช่วยกระทําปฏิเสธนะกรรมคือการป้องกันอันตรายอันเกิดจากพยามานนั้นพระกีสนาคะอุปคุตพระพิสุทั้งหลายในสังฆมณฑลแม้บางองค์จักทรงฤทธิอยู่แต่ก็รู้ตนว่าสู้พยามานไม่ได้ จึงไปเกณฑ์เอาพระกีสนาคาอุปคุตเถระซึ่งมีพระพุทธพยากรตรัสไว้ว่าสืบไปภายนาจะมีพิกษุรูปหนึ่งนามว่าอุปคุตเถระจะปราพยามานแล้วกล่าวปฏิญญาณปรารถนาพุทธภูมิพระอุปคุตเถระเจ้าท่านเป็นผู้มีปกติสันโดษลำพังองค์เดียว ชอบเที่ยวทำลายอุทกขันกองน้ำอันใหญ่กว้างลงในมหาสมุทรแล้วเนรมิตปราสาทล้วนด้วยแก้วเจ็ดประการประดิษฐานในท้องมหาสาครสมุทรนั่งเหนือรัตนบัลลังก์อันตั้งอยู่นับภายใต้ท่ามกลางสัตรรตนาปราศาทเว้นจากพัตหารไม่ได้ฉันสิ้นกาลนานจนมีร่างกายภายพร้อมจึงได้นามว่า กิสนาคะอุปคุตเถระดูกระอาวุโสอุปคุตตัวท่านนี้มิได้อยู่สามคีอุโบสถด,ด้วยสงเลยมาอยู่หาความสบายแต่ผู้เดียวมิได้เฉลียวใจว่าพระบรมศาสดาทรงตำหนิเพราะมิได้เคารพในสง์ควรที่สง์จะลงทธนกรรมแก่ท่านให้ท่านจงเป็นภาระธุระป้องกันพยามาน อย่าให้มากระทำอันตรายในกองกุศลแห่งบรมกษัตริย์ได้ท่านน้อมรับคำมั่นขณะนั้นพยาวัสวัตตีมานผู้มีจิตฤศยาทราบว่าพระเจ้าธรรมาโสกร,ราชจะทำการบูชาใหญ่จึงรีบบันดาลด้วยฤทธิ์อำนาจให้เกิดพายุใหญ่พัดมาปรารถนาจะด,ดับเสียซึ่งประทีปบูชากระนั้น พระอุปคุตผู้ต้องโทษจึงออกจากโอดอธิษฐานด้วยอิทธิฤทธิบ์บรรดาลให้พายุใหญ่แห่งพยามารอันตรธานหายไปเมื่อพยามารบันดาลซึ่งฤทธิ์สิ่งใดให้ปรากฏมาพระมหาเถระเจ้า,าก็ทำลายล้างเสียสิ้นจอมารมีจิตพิโรธมากมายสิ่งเนระมิตกายเป็นโคใหญ่ แสนจะไปชมประที่โรงพิธีให้ทำลายพระเถระก็เนรมิตกายเป็นมหาพยักษเสือใหญ่แล่นไปจะขบกัดซึ่งโคถึกโคนั้นก็ร้องลั่นตกใจกลัวเห็นทั่วกันสิน้นทั้งภูมินบรมกษัตริย์และพระภิกษุสงฆ์กับทั้งมหาชนในสมาคมนั้นเมื่อสัตว์ทั้งสองยุทธนาการแก่กัน แหลโคนั้นก็ล้มลงถึงซึ่งปราชัยกลับกลายเป็นนาคราชมีศรีศรษะนับได้เจ็ดเศียรเข้าคาบเอากายพยักษใหญ่พยักษใหญ่ก็กลับกลายเป็นพญาสุบรรณราชตัวอาจหานคาบเอาศรีรษะพญานาคลากไปให้ถึงซึ่งปราชัยมานใหญ่ก็ละเสียซึ่งเพศนาคแปลภาคเป็นยักษ์ดุร้ายในตาพอง ถือกระบองทองแดงใหญ่เท่าลำตาลกวัดแกว่งเข้าประหารพยาครุฑมหาเทระจึงรีบรุดแปลงกายเป็นยักษ์ใหญ่ขึ้นไปกว่านั้นอีกสองเท่าเข้าทุบตีประหารซึ่งเสียนแห่งมารด้วยกระบองทั้งสองหัดเป็นอัศจรรย์พยามารสิน้นฤทธิ์จึงแสดงองค์ให้ปรากฏยืนอยู่ตรงนั้น องค์อรหันก็กลับกลายเป็นพระมหาเถระตามเดิมแล้วเนรมิตอสุภาสุนักเน่ากอบด้วยสุขันธชาติเหม็นฟุ้งขจรเต็มไปได้วยหมูนอนอันยั้วเยี้ยมากมายเหลือคนาดูน่าเกลียดยิ่งนักเอาข้าวผูกพันคอพยามานมิช้าแล้วกล่าวประกาศว่าผู้ใดใครผู้หนึ่งถึงแม้มาดว่า เป็นเทวดาอินพรหมจงอย่าได้ปลดเปลื้องแก้ออกได้แล้วก็ขับสายไล่ส่งให้พยามารไปให้พ้นอย่ามารบกวนพยามารว,วัสวัตตมาราธิราชมีซากอสุภาสุนักพันธนาการกับคอจะปลดเปลื้องตนบ่มิได้จะแก้ไขก็สิ้นความคิดมีจิตละอายอัพยศแก่เทพพาดาและมนุษย์ทั้งปวง จึงเหาะไปสู่วิมานเท้ามหาราชทั้งสี่มีวาจากล่าววิงวอนให้ช่วยเท้าเธอทั้งหลายก็อัญชุลีกรด้วยคารวะกล่าวว่าข้าแต่พระยารามาธิราชข้าพระบาทช่วยมิได้จึงเหาะไปหาเท้าสหัสสนายยามาเทวราชสันตุสิทธิเทวราชนิมนิตตะเทวราช และเท้าสหบ,บดีพรหมผู้เป็นใหญ่ท่านเหล่านั้นก็ได้แต่กล่าวว่าพระพิสูุองค์นั้นเธอเป็นพระอรหันต์ทรงไว้ซึ่งชลพิญญาสัมมาสัมพุทธสาวกกอบด้วยไม่เหสักดานุภาพมากเราทั้งหลายมีอาจแก้ซึ่งพัฒนาการแห่งท่านได้ถ้าไไรท่านจงกลับไปหาพระพิสุุองค์นั้นเถิด แล้วกล่าววิงวอนด้วยสุนทรมัุรสวาจาเธอมีจิตกรุณาจะปลดเปลื้องซากอสุภานี้ด้วยหัดของท่านเองเราเกรงกลัวอนุภาพแห่งเธอใครเลยจะแก้ออกได้เมื่อพยามารสิ้นที่พึ่งจึงกลับสู่สำนักพระเถระเจ้าวิงวอนให้ช่วยปลดซึ่งอสุจิพันธนาพระมหาเถระกลับสั่งบังคับซ้ำ ให้ไปยังภูเขาบันพศซึ่งอยู่ในที่ใกล้แล้วเปลื้องเอากายพันธนะประคตเอวของท่านผูกคอพยามารเข้าอีกและเนรมิตรประคตเอวนั้นให้ยาวเหนียวแน่นรวบรัดมัดไว้กับภูเขาให้มั่นคงแล้วสำทับซ้ำลงไปว่า ท่านจงอยู่ที่นี่จนกว่าสมเด็จพระบรมราธิบดีธรรมโสกราชจะทำการฉลองพระสถูปเจดีย์ทุวนเจ็ดปีเจ็เดือนเจ็ดวันอันเป็นงานใหญ่สำเร็จตราบใดท่านจงอยู่ที่นี่ตราบนั้นกล่าวแล้วก็ดำเนินไปไม่เหลียวหลังไปยับยั้งสำราญอิอริยาบถอยู่โดยควรแก่ผาสุกวิหาร มารรำพันพอครบเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปีจนพระเจ้าสีธรรมาสโสกราชทรงกระทำการฉลองมหาสถูปอันโอราน,นั้นสำเร็จแล้วพระอุปคุตเถรัเจ้าจึงเข้าไปสู่ที่ใกล้พญามานแต่แอบกำบังอยู่จอมมานหัวนึกถึงพระสัพพัญยูบรมครูาศาสดาเอกของโลกรำพันว่าการเมื่อพระพุทธองค์ ทรงสถิตเหนือลัตนบันลังภายใต้ต้นปลึกษามหาโพข้าพระบาทวางโตด้วยน้ำใจริษยาคว้างไปซึ่งจักกราวุธอันคมกล้าสามารถตัดวชิระบรรพฤ์อันแข็งให้ขาดดุดตัดเวลุชาตหน่อไม้ไผ่แต่ทรงอาศัยพระบารมียานจากนั้นก็กลายเป็นกุศลเพดานปวงดอกไม้บูชานา,นาวุธ ที่พวงบริวารของข้าพระบาทขว้างไปก็กลับกลายเป็นพวงบุพชาติตกลงมายัางพื้นพระสุธาข้าพระบาทผู้ชื่อว่ามาราธิราชก็ถึงซึ่งความพ่ายแพ้แก่พระองค์ผู้ทรงมีพระมหาการุณาเป็นที่พึ่งพำนักแก่ลาวสัพพสัต์เป็นนิดเิรันดรขอสมเด็จพระชินสีพระองค์นั้น จงมาเป็นที่พึ่งที่พำนักแห่งข้าในกาลบับัดนี้แต่ปางก่อนข้าผู้ชื่อว่าวัสวัตตีกระทำอันตรายแก่พระชินสีเป็นอันมากพระผู้มีพระภาคทรงกระทำโทษตอบแก่ข้ามากว่าสิ่งใดน้อยหนึ่งมิมีเลยกาลบับัดนี้สาวกแห่งพระองค์กรรเลยช่างไม่มีความการุณา กระทำโทษแกอ่อาตมาให้เสวยทุกสาหัสเห็นปานนี้พยาวัศวัตตียิ่งคิดรำพันก็ยิ่งโศกเอาบาทาเตะถีบบรรพศภูเขาเสียงดังสนัน่นแล้วจึงออกอุทานกถาว่าเพียอัตมามีกุศลสมพานได้สั่งสมไว้เบื้องว่าพระสัพพัญญูเจ้าจะมีอนาคตการแล้วไซ ขอจงอาตมาได้เป็นพระสัพพัญยูเถิดจะได้เกิดมีความการุณาเป็นที่พึ่งแกล่ลาวสัพพสัตวผู้ยังหลงไหลยยินดีในกองขันห้าพระมหาเถระก็สแสดงกายอินทรีย์ให้ปรากฏแล้วมาโดยด่วนเข้าแก้พยามาด้วยฉับพลันส่วนโอดนั้นก็ขอขมาโทษไปปรางว่าตูกระรามาทิราช ท่านจงอดโทษแก่อาตมาอันว่าประโยชน์แห่งท่านคือการปรารถนาพุทธภูมิอาตมาก็ให้บังเกิดขึ้นแล้วบัตรนี้ท่านถือเอาปฏิญญาณซึ่งภาวะจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตตั้งแต่บัตรนี้ตัวท่านเป็นปูชนียบุคคลบรมพงโพธิสัตว์ควรที่โลกทั้งหลายจะทำนมัสการบูชา การกระทําโทษแก่ท่านครั้งนี้เพื่อให้ท่านมีจิตยินดีปรารถนาพุทธภูมิบารมีญาณบัดนี้ตัวท่านก็เที่ยงที่จะได้ตรัสรู้เป็นพระสัพพัญญูก็คงได้สงเคราะห์แก่อาตมาจงเนรมิตรพระรูปกายแห่งพระบรมศาสดาจารย์กับอัครสาวกทั้งหลายให้เราได้ชมด้วยฤทธิ์แห่งท่านด้วยเถิด พระอุปคุตเถระเจ้า,าจึงประกาศแก่คารวาสและภิกษุทั้งหลายรวมทั้งพระเจ้าธรรมมาสกราชบรมกษัตริย์ให้มาสันนิบาตประชุมกันทั้งหมดมากมายนักหนาบัดนั้นพญามารก็เนรมิตกายเป็นองค์พระศัพพัญยูประดับด้วยมหาบุริษลักษณะและอนุพยัญชนะวิจิตโสพิษโอภาสด้วยประพา,าจับพิธพันนรังสี มีพระอัครสาวกอยู่เบื้องซ้ายขวาแวดล้อมด้วยมหาสาวกทั้งหลายเป็นบริวารเสด็จพระพุทธลีลาเยื้องย่างออกมาจากป่าและดูงามสุดซึ้งจากพนานาพระมหาอุปคุตกับพุทธบริษัทแต่พอได้ทัศนาก็เกิดลมชาติชูชันด้วยประสาทศรัทธาลืมปฏิญญาวาจาพยามานอันว่าอย่าได้ไว่า้ เพราะจะเป็นบาปแก่พยามารก็พร้อมกันถวายนมัสการด้วยเบญจางคปดิษฐศสักการ,ากราบูชาทั้งสิ้นขณะนั้นพยามารก็ทําพระรูปเนลมิตรนั้นให้หายไปกลับกลายเป็นพยารามาธิราชถิตยอยู่ในที่ประชุมมีพระมหากษัตริย์เป็นประธานแล้วขานแก่พระมหาเถระผู้ทรงธรรมวินัยว่า เหตุชนไหนพระผู้เป็นเจ้าผู้รักศีลยิ่งชีวิตจึงผิดสัญญามากราบไหว้วันทาตัวข้าพเจ้าให้เป็นบาปเล่าพระคุณเจ้าอุปคุตจึงตอบว่าอาตมามิได้ไหว้ท่านแต่ได้กระทําอภิวัธนาการพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรมครูกับหมู่สาวกทั้งปวงต่างหากบาปจะได้ตกอยู่แก่ท่านนั้นหาไม่ได้ พญามารท่านจงกลับไปทิพสถานแห่งตนเถิดจำเดิมแต่นั้นมาจนทุกวันนี้พยาวัสวัตตีรามาทิราชก็มีจิตอ่อนน้อมยินดีเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาในการอนาคตเบื้องหน้าอีกนานแสนนานพญามารซึ่งสถิตอยู่เป็นสุขอยู่หนสวงสวรรค์ชั้นประนิมิตวัสวัตตีขณะนี้ จัได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระพุทธธรรมสามีเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เดียวในกัปนั้นอายุยืนานานได้หนึ่งพันปีทิพนับได้9 2 1อดโกดหกล้านปีแห่งมนุษย์โลกวันหนึ่งคืนหนึ่งของสวรรค์นในชั้นนี้เท่ากับหนึ่งพันปีของมนุษย์ บุพก,กรรมครั้งเป็นมนุษย์เขามีจิตบริสุทธิ์มีศรัทธาเลื่อมใสในการบริจาคทานด้วยความนอบน้อมเพราะคิดว่าจะเกิดความปลื้มใจและสมนัะจึงให้ทานและรักษาศีลยิ่งด้วยคุณธรรมมีพรหมวิหารธรรมเมตตาการุณามุทิตาอุเบกขาประจำใจครั้นถึงชีพิตตักสาย กุศลกรรมชักนำให้มาอุบัติเกิดในสวรรค์แดนเนี้รัุกชั้นสูงสุดนี้เสวยเทวสมบัติอยู่กาลนานและได้เสวยรสแห่งความสุขสำราญตามจิตตนัปปรารถนา